อ่ะแม่เปิดไฟเร็ว
แต่ถ้ามีไฟเมื่อกี้ภาพสวยมากแม่หน้าแม่จึงมาก
ที่สุด สีน้ำยำก็สวยนะแม่ดูสิ
สด
กุ้งสดยั่วๆจ้า สาวสวยของเราวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Ant How to นะคะ ก็อยู่ที่ร้านนี้นะจ้า บี แอนด์ จี Restaurant and Bar นะคะ อยู่ที่อ่อนนุชยี่สิบสอง อ่อนนุชสิบเจ็ดค่ะ ร้านนะคะจะอยู่ระหว่างแมคโครแล้วก็ปั๊มบางจากนะคะ ที่เมื่อกี้ถ่าย location ให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชิมรสชาติอาหารนะคะ แล้วก็บรรยากาศในร้านนะคะว่าจะหรูเลิศแล้วก็พรีเมียมขนาดไหนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเจอเจ้าของร้านหรือว่า ซี อี โอ นะคะ น้องบีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยนะจ๊ะ มีดนตรีเพราะอาหารอร่อยรสชาติดีบรรยากาศเลิศนะคะ บี แอนด์ จี Restaurant and Bar ค่ะ นี่อยู่หน้า B Quick นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ะเพื่อนๆตามมาเลยจ้า นี่เลยนะคะ ร้านอยู่ข้างแมคโครนะคะ แมคโครอ่อนนุชจ้า อยู่ระหว่างปั๊ม ปั๊มบีควิกนะคะ อยู่ในซอยนี้จ้า นะคะ เดินเข้ามานะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ เป็นฟิตเนสนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปั๊มบางจากค่ะ นี่เลยค่ะ บี แอนด์ จี Restaurant นี่เลยนะคะ อยู่หน้า บี ควิกค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศหน้าร้านนะคะ น่านั่งมากเลยจ้า นี่นะคะ มีบรรยากาศด้านนอกนะคะ นี่เลยค่ะ โต๊ะแบบว่ารับลูกค้าได้เยอะมาก บรรยากาศโอ่โถงนะคะ นี่เราสามารถนั่งแบบว่าชิลเอาด้านนอกได้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก โอ้โหเจ้าที่แรงอันนี้เจ้าของร้านนะคะน้องบีสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในร้านหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะน้องบีสาวสวยนะคะเจ้าของร้านของเรา เชิญเลยค่ะ โอเค นี่นะคะเราเข้ามาในร้านนะจ๊ะ นี่เลยนะคะมุมโต๊ะอาหารทานข้าวของเรานะคะ นี่ก็จะมีวงดนตรีสดนะคะเล่นทุกวันนะคะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้ทานอะไรบ้างคะ
วันนี้มาทานเอ่อเป็น มียำค่ะแล้วก็มีลาบแล้วก็มี มียำไข่แดงเค็มยำปลาหมึกแล้วก็อันนี้จะเป็นยำหมูยอค่ะ
อาหารน่ากินมากเลยสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
จึงมาก
นี่นะคะ ยำยั่วมาก
ยั่วมาก
บอกเลยว่ารสชาติยำของเราแบบ อ๋อ นี่นะคะเราก็จะมีบาร์นะคะ ปังปรุเย่มาก พนักงานสาวสวยต้อนรับนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกนะคะ น่านั่งมาก มีดนตรีสดทุกวันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติอาหารกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติอาหารกันเลยนะคะ
เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่
นี่
เราให้
ะ
ให้ลูกค้ารีวิวจริงเลยนะวันนี้
เขาทำแบบ
รีวิวจริงค่ะ
อ่ะคุณแม่ก็ได้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Ant How to นะคะก็อยู่กับน้อง บี แอนด์ จี Restaurant and Bar นะคะวันนี้นะคะเราจะมาชิมอาหารนี้เลยค่ะเป็นยำรสเด็ดนะคะที่ทางร้าน นี้เลยนะคะเมนูแรกค่ะเป็นยำปลาหมึกค่ะเพื่อนๆดูสิคะปลาหมึกแบบว่าอู้ชิ้นโตเด้งดึงมากเลยนะคะนี้ค่ะ
อืม
ชิมเลยนะคะมา มา กี่คะแนนคะ โอ้ โอ้โหยั่วมาก
นั่น สวบ <laughs> อืม แต่ว่าน้ำลายแตก
ปิดก่อนเถอะ
อ่ะแม่เปิดไฟเร็ว
แต่ถ้ามีไฟเมื่อกี้ภาพสวยมากแม่
ที่สุด
หน้าแม่จึงมาก
สีน้ำยำก็สวยนะแม่ดูสิ
ที่สุด กินไหมเธออร่อยไหมเธอ
อร่อย
กี่คะแนน อืมยั่วมาก แล้วอร่อยไหมคะกี่คะแนนคะ
อร่อย สิบเลยสิบเต็มสิบ
และ อ่ะจิมจิมมาแล้ว กี่คะแนนคะ
สิบเต็มสิบค่ะ
ยั่วมากยังไม่ได้กินเลยเมื่อกี้ยังไม่เข้าปากเลยโป๊ะมาก โอ้โหหมูยอแบบเด้งดึงนะคะปลาหมึกก็อืม แซลมอนชิ้นใหญ่มาก
นี่มึงสามารถนั่งอย่างนี้ได้เลยนะ
พี่ขอจานอันหนึ่งจานกับช้อนช้อนซ่อม
ยำแซลมอนยั่วๆจ้า ยำแซลมอนต้องมีวาซาบินิดนึงเนาะ
โอ้โหกินเข้าไป
หยดใส่เป็นน้องแม่เนาะ
รุดแล้ว
อืม ในน้ำยำอ่ะ
โอเค
อ๋อ
เป็นไง
อืม เดี๋ยววันหลังพาเพื่อนมากิน
แม่อาทิตย์หน้ารีบมาเลยนะอาทิตย์หน้าโปรโมชั่นทุกอย่างเก้าสิบเก้าบาท ราคาเดียว
มาแล้ว
อย่าเมานะ
อย่าบอก
พูดใหม่พูดใหม่โปรโมชั่นอะไรนะเธอ
อาทิตย์หน้าโปรโมชั่นยำทุกอย่างเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ไข่แดงค่ะ อืม
ไปบอกให้พี่เชฟเขายำให้ชิมนะคะพี่พนักงานยำให้ชิมได้เลยยำละอย่างละอย่าง จะได้แจ้งลูกค้าถูกว่าอาหารร้านเราเป็นยังไง
ยำรส
หนูไปบอกเขาเลยลูกว่าให้ยำแล้วก็แบ่งทุกคนกิน
อืม
แล้วก็ห่อใส่ถุงให้พี่ด้วย
เว้ย อืม เอะอะห่อมีห่อด้วยนะจ๊ะ
แต่มะนาวไม่ต้องเยอะเธอจริงๆมะนาวมันแบบ
แฟดไหมแม่ แม่จะจึ้งเลยนะเนี่ยถ้ามี
ที่สุด โอ้ my goodness สวยมาก
แฟด
เออเออ
อืม ต้องมีไฟเนาะ
ให้ลูกสาวถ่ายให้ไหมแม่เอาไฟเพิ่มไหม คะ
อู้กุ้งสดยั่วๆจ้า สาวสวยของเราวันนี้คะ
แซ่บ่จี๊ดเลยค่ะ